เธอสิกินหลายกว่าหมู่บ่ได้ เข้าใจบ่ ใครสนใจจะมาเลี้ยงจะมาป้อนเต่าเชิญนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับ ถ้าหากว่าพี่น้อง ตัวนี้ชื่ออะไรรู้ไหมมังกรทองนะจ๊ะ เธอบ่ต้องเอาติดอ้าวเธอสิมากัดหยังนี่ มือคนเด้นี่